ผี เฝ้าบ้าน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ที่สุพรรณบุรี เมื่อครั้งผมยังวัยรุ่น สมัยนั้นครอบครัวยังไม่ค่อยมีเงิน แต่ด้วยความอยากมีเงินเหมือนเพื่อนๆ จึงออกไปทำงานที่อื่น ผมจึงออกไปหางานกับเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่ง จนได้งานรับจ้างกรีดยางทางภาคใต้ มีที่พักพร้อมอยู่กลางป่ายาง วันทำงานวันแรก นายจ้างขับรถกระบะไปส่งแค่หน้าสวนยาง แล้วชี้ให้เดินเข้าไป สองข้างทางมีแต่ป่ายาง จนถึงบ้านระยะทางเกือบ6 กิโลเมตร ทำไมมันไม่เข้ามาส่งวะ ไอ้ห่า ให้เดินตั้งไกล น้ำใจแม่งไม่มีเลยวะ ผมบ่นกับเพื่อนจนถึงบ้านที่พัก บ้านพักค่อนข้างใหญ่ จนน่าสงสัยว่า ไม่น่าจะใช่บ้านสำหรับลูกจ้าง บ้านไม้ยกพื้นสูง บริเวณหน้าบ้านเป็นลานกว้าง บันไดค่อนข้างเก่า เดินขึ้นมีเสียงดังแอดแอด ที่ประตูบ้านมีผ้ายันเก่าๆซีดๆแปะไว้ เหนือประตูเขียนอักขระด้วยดินสอพองจางๆ ผมกับเพื่อนมองหน้ากันแต่ไม่ได้พูดอะไร เมื่อไขกุญแจเปิดประตูเข้าไป กลิ่นอับสาบปะทะเข้าหน้าทันที จนต้องปิดจมูก พลางคิดว่าคงปิดบ้านไม่นาน จากนั้นก็เริ่มทำความสะอาดบ้านที่เต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย แต่ มีห้องหนึ่งถูกล็อกกุญแจตัวใหญ่ไว้ และนายจ้างกำชับไว้ว่า ห้ามเปิดห้ามไปยุ่งเด็ดขาด ให้นอนกันหน้าทีวี กว่าจะทำความสะอาดบ้านเสร็จ ก็ปาเข้าไป6 โมงเย็น ผมและเพื่อนก็อาบน้ำ ทำอาหารกินกันแล้วลากที่นอนมานอนดูทีวีกลางบ้าน กระทั่ง2 ทุ่มกว่าๆเพื่อนผมหลับไปด้วยความเหนื่อย ส่วนผมเดินไปปิดไฟ ขณะกำลังจะล้มตัวลงนอน จู่ๆก็มีเสียงเดินในบ้านดังแอดแอดเบาๆ ผมลุกขึ้นมานั่งมองรอบบ้าน มีเพียงความมืดสนิท พยายามที่จะเงี่ยหูฟัง เสียงกลับเงียบหายไปแล้ว ผมก็คิดว่าหูคงฝาดไป เพราะล็อกประตูบ้านด้วยตนเอง ไม่น่าจะมีใครขึ้นมาได้ คืนต่อมา หลังจากกินข้าวเย็น ผมกับเพื่อนปิดไฟนอนตั้งแต่หัวค่ำ เพราะต้องตื่นเช้าไปกรีดยาง แต่ผมนอนไม่หลับ พลิกซ้ายพลิกขวาจนเป็นเวลา5 ทุ่ม แล้วอยู่ๆก็ได้ยินเสียงบางอย่างเบาๆ พยายามเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เสียงเคาะประตูจากข้างนอก ก๊อกก๊อกก๊อก แล้วเงียบ ผ่านไปแค่อึดใจ เสียงประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ดังกว่าเก่า ก่อนเสียงเคาะจะดังไปตามฝาบ้านจนรอบบ้าน แล้วมาหยุดที่หน้าประตูเหมือนเดิม ผมล้มตัวนอนคลุมโปงทันที ขนลุกตั้งไปทั้งตัว คิดในใจว่ารอบๆบ้านไม่มีระเบียงให้ยืน ใครจะมายืนเคาะได้ หรือคนจะเคาะได้ก็ต้องมีมือยาวกว่า3 เมตร ซึ่งไม่น่าจะใช่คน ผมสะกิดเรียกเพื่อนเบาๆก็ไม่ตื่น ผมจึงตัดสินใจลุกขึ้นไปเปิดไฟ ขณะเดินไปที่สวิตช์ไฟท่ามกลางความมืด กลับเห็นบางอย่างอยู่ที่ตรงประตูภายในบ้าน ผมเพ่งสายตามอง เห็นผู้ชายนั่งพิงประตูอยู่ ตอนนี้รู้สึกเย็นวูบ ขาแข็งก้าวไม่ออก สักพักผู้ชายคนนั้นก็ไอแห้งๆขึ้นมา ผมได้สติจึงรีบวิ่งไปเปิดไฟสว่างพรึบทันที หันกลับไปดูก็มีแต่ความว่างเปล่า จึงรีบกลับมานั่งพลางคิดในใจว่า เป็นเจ้าที่หรือผีตายโหงกันนะ เพราะได้ยินมาว่าบ้านที่ไม่มีคนอยู่นานๆ ผีหรือวิญญาณเร่ร่อนจะเข้ามาสิงสถิต คืนนั้นผมนอนเปิดไฟทั้งคืน แต่ก็ไม่กล้าบอกเพื่อน เพราะหากกลัวจะพากันหนีกลับ งานก็ยิ่งหายากกันอยู่ คืนถัดมา ผมคิดว่าถ้าเจออีก สติจะแตกแน่ๆ ผมจะกินยานอนหลับ2 เม็ด และก็ได้ผล หัวถึงหมอนผมหลับสนิททันที แต่พอเช้ามืดตื่นขึ้นมาเจอเพื่อนนั่งตาอิดตาโรย เหมือนคนไม่ได้นอน จึงถามมันว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ได้ความว่า เพื่อนฝันว่ามีผู้หญิงท้องผมยาวมายืนกลางบ้าน หน้าดำผิวดำ เหมือนเอาถ่านหรือดินหม้อมาทาทั้งตัว ตานี่แดงฉานมองหน้าเราเรายังกินเลือดกินเนื้อ ที่นี่ของกู พวกมึงออกไป หญิงท้องแก่คนนั้นพูดด้วยเสียงเกรี้ยวกราด พร้อมกรีดร้องลั่นบ้าน จนมันสะดุ้งตื่นกลางดึก ปลุกผมเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น สักพักมันก็ได้ยินเสียงเคาะข้างฝาข้างนอกบ้าน และคนวิ่งบนหลังคาทั้งคืน จนมันได้แต่นั่งคลุมโปงนอนไม่หลับยันเช้า เช้านั้นหลังกรีดยางเสร็จ ผมถามนายจ้างที่มาเอาน้ำยางว่า นายครับ ผมจะไม่ไหวแล้วนะครับ ที่นี่มันมีอะไรกันแน่ ผมเจอมา3 คืนติดแล้วนะครับนาย ไม่มีหาอะไรทั้งนั้น พวกมึงจะหาเรื่องให้ขึ้นค่าจ้างหรือไง กูไม่ขึ้นให้หรอกนะ มึงไม่ทำก็ไปพ้นหน้ากูทั้งคู่ แต่ค่าจ้างที่ทำมา กูไม่ให้นะ เพราะมึงจะไปเอง นายจ้างมองผมกับเพื่อนแล้วด่ากราดเสียงดัง ผมทำได้เพียงยืนกำหมัดตัวสั่น ทั้งที่ในใจคลุกกลุ่นด้วยความโมโหแทบจะทะลัก งั้นผมขอของมาไหว้เจ้าที่กับเส้นผีหน่อยได้ไหมครับนาย ตั้งแต่มาอยู่เนี่ย ไม่เคยไหว้เจ้าที่เลย เงินผมก็ไม่มีเพื่อนผมถามอย่างใจเย็น ทำให้นายจ้างนิ่งไป แล้วก็ให้ผมกับเพื่อนนั่งรถไปเอาไก่ที่บ้านมา2 คู่ ขนมและธูปเทียน เก็บดอกไม้แถวๆนั้นมาเอง ช่วงบ่ายจึงช่วยกันฆ่าไก่เอามาต้ม คู่หนึ่งเอามาไหว้เจ้าที่ ขนมและดอกไม้ตั้งบนโต๊ะตรงลานหน้าบ้าน พร้อมทั้งจุดธูปไหว้ ส่วนไก่อีกคู่หนึ่งวางบนเก้าอี้ จุดธูปปักไปที่ไก่พร้อมเหล้าขาวขวดหนึ่ง พอทำเสร็จแล้วเราก็สบายใจขึ้นมามาก เพราะคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว แต่ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ค่ำวันนั้นหลังจากอาบน้ำกินข้าวเสร็จ ก็ปิดไฟกำลังจะนอน อยู่ๆก็มีเสียงโพร่งเพร่งอยู่หน้าบ้าน เมื่อเปิดไฟไปดูก็เห็นเครื่องเส้นหล่นกระจัดกระจายเต็มหน้าบ้าน ตอนแรกก็คิดว่าหมามากินเครื่องเส้น ตั้งแต่กรีดยางมาไม่เคยเห็นหมาเลยสักตัว และเครื่องเส้นก็อยู่ครบ เพื่อนบอกว่าท่าจะไม่ดีแล้ว คืนนี้เปิดไฟนอน พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บเครื่องเส้นแล้วกัน ขณะกำลังหลับๆก็ต้องสะดุ้งตื่น เสียงประตูเปิดดังแกรก พร้อมกับเสียงเหยียบไม้กระดานดังเอียดเอียด ใกล้เข้ามาที่เรานอนอยู่ เสียงนั้นเดินไปมารอบๆที่นอน ผมหรี่ตาขึ้นมองก็แทบจะหลับตาไม่ทัน ท่ามกลางไฟที่เปิดสว่างทางบ้าน ผมเห็นแค่ขาถึงเอว ไม่มีท่อนบน กำลังเดินรอบๆตัวผมกับเพื่อน ผมพยายามจะสะกิดเพื่อน แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อขยับไม่ได้ แต่รู้สึกว่าที่นอนข้างตัวยวบลงสองข้าง เหมือนมีคนมายืนคล่อมตัวไว้ แล้วพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าเตะจมูก หายใจแทบไม่ออก เนื้อตัวสั่นเทาด้วยความกลัวสุดขีด จู่ๆก็ได้ยินเสียงเพื่อนตะโกนว่า เฮ้ย สวดมนต์ เสียงเพื่อนทำให้ได้หลุดจากอาการตัวแข็ง เรารีบพนมมือสวดบทอิติปิโส แต่ขณะเริ่มท่องอิติปิโส ตอนนั้นกูก็สวดบทนี้แหละ แล้วก็ไม่รอด ฮ่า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  เสียงเย็นเยือกไปถึงขั้วหัวใจ พร้อมเสียงหัวเราะลั่นบ้าน ผมคิดในใจว่า ถ้าไม่ไปให้พ้นจากตรงนี้ คงเป็นบ้าสติแตกแน่ๆ จึงกลั้นใจจับมือเพื่อนกระชากให้ลุกวิ่งลงบ้าน มุ่งหน้าบ้านนายจ้างผม ขณะวิ่งฝ่าป่ายาง เสียงหัวเราะเย็นเยือกก็ดังขึ้นตามหลังมาติดๆผมกับเพื่อนหันหลังไปมองก็เจอเพียงท่อนล่างตั้งแต่เอวลงมาวิ่งตามมาด้วย ผมกับเพื่อนแหกปากร้องดังลั่น แล้ววิ่งไม่คิดชีวิตจนถึงบ้านนายจ้าง รีบทุบประตูเรียกนายจ้างจนนายจ้างเปิดไฟลงมาเปิดประตู พวกมึงเป็นอะไรหนีใครมาหรือใครมาปล้นน้ำยาง นายจ้างถามด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว ผมรีบเล่าเรื่องที่บ้านหลังนั้นให้นายจ้างฟัง แกหลับตาพลางถอนหายใจ ก่อนหลุดปากออกมาว่า ปกติมันไม่เคยหลอกแรงขนาดนี้นี่หว่า ทำไมครั้งนี้เล่นกันซะขนาดนี้ ผีที่เห็นเป็นน้องชายกูที่ตายไปเมื่อ8 ปีที่แล้ว บ้านที่อยู่ก็เป็นบ้านของมันนั่นแหละ เมื่อก่อนน้องชายกูใช้เลื่อยวงเดือยตัดต้นหญ้าที่ล้มเพราะพายุ ตัดเป็นท่อนๆเอาไว้ขายอยู่หน้าบ้าน แต่ตอนลุกขึ้นยืนจะตัดเกิดหน้ามืดล้มไปโดนเลื่อยวงเดือย จึงถูกตัดตัวขาดครึ่งท่อน ส่วนเมียมันที่กำลังท้อง6 เดือน ก็ตรอมใจผูกคอตายเมื่อคืนนั่นแหละ ปกติคนมาอยู่ได้ไม่ถึงคืนก็ลาออกซะแล้ว นี่คงเห็นว่าพวกแกทนอยู่ได้หลายคืน เลยหลอกหนักเลยละสิ นายจ้างเล่าด้วยน้ำเสียงราบเรียบ คืนนั้นผมนั่งอยู่ที่หน้าบ้านนายจ้าง รอจนฟ้าสางจึงขอลาออกกลับบ้านเกิด ก่อนกลับนายจ้างยัดเงินใส่มือผมกับเพื่อน แล้วกำชับว่า กูให้มึงคนละ2 เดือน แต่พวกมึงห้ามไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะ ผมรับเงินแล้วหันหลังเดินจากตรงนั้นมาเงียบๆตั้งแต่นั้นมา ผมกลับไปอยู่บ้านทำไร่ปลูกผัก ไม่เคยไปทำงานที่อื่นอีกเลย
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไป